สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมินตราจิตใจตรง ตำแหน่ง scriptwriter จากกลุ่ม 2PTM จะมานำเสนอเรื่องราวที่มีชื่อว่าบทเรียนชีวิต ปกป้องเป็นพ่อม่ายต้องอยู่เลี้ยงลูกเพียงลำพัง เขามีอาชีพเป็นกระเป๋ารถเมล์ มีวันหนึ่งเขาลืมฉีกตั๋วให้ผู้โดยสารโดยไม่ได้ตั้งใจ ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เมื่อลูกของเขาอยากได้ของเล่นเหมือนเพื่อน ก็เลยมาขอให้ปกป้องซื้อให้ แต่ปกป้องก็ไม่รู้จะแบ่งเงินจากส่วนไหนมาซื้อให้ ซึ่งทำให้เขานึกถึงเหตุการณ์วันที่ลืมฉีกตั๋วให้ผู้โดยสาร เขาคิดว่าถ้าทำแบบนั้นวันละเล็กวันละน้อย ก็จะได้เงินมากพอที่จะมาซื้อของเล่นให้ลูก โดยที่ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ปกป้องได้ทำพฤติกรรมเช่นเดิมทุกวัน จนในที่สุดเขาก็ถูกหัวหน้างานเรียกเข้าไปพบ เพราะว่ามีผู้โดยสารโทรมาแจ้งว่าไม่ได้รับตั๋วค่าโดยสาร เขาไม่สามารถให้คำตอบหัวหน้าได้ จนในที่สุดเขาพบว่าไม่ต้องมาทำงานที่นี่อีกแล้ว ความหวังที่เขาจะซื้อของเล่นให้ลูกก็ต้องจบลง ปกป้องรู้สึกสับสน จึงยื่นเรื่องต่อศาลปกครอง เพราะหวังว่าจะได้รับความเป็นธรรม สุดท้ายคำตัดสินของศาลทำให้เขาสามารถปรับเปลี่ยนความคิดตัวเองได้ ปกป้องเปิดใจรับฟังคำให้การของฝ่ายตรงข้ามและคำตัดสินของศาลทำให้เขามองถึงจุดผิดพลาดที่ตัวเองได้ทำลงไป สิ่งที่ศาลตัดสินถือว่าถูกต้องและเป็นกลางที่สุด